สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราลงทุนนั่งเครื่องบินจากแคนไปดูพี่มี่ถึง Sydney เพราะรู้สึกพลาดที่ไม่ได้กลับไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ที่ไทย อยากจะบอกว่าประทับใจมากๆ ทุกโมเมนต์ของคอนเสิร์ตคือดีหมด
มาทำอะไรให้มันร่าเริง ยินดีต้อนรับมิตรรักของมี่ทุกท่านสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ที่ซิดนีย์ค่ะ เปิดใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร ว่าความรักของเรายังดีใช่ไหม ให้ความฝันเรายังมีกันใช่ไหม คงจะไป ได้แต่ยังยอมรับความเจ็บปวด คงไว้ได้แค่เพียงที่ไม่เคย อยู่เมื่อ